ครับ สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้แนะนำรถหนึ่งคันนะครับ เป็นคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด จดทะเบียนปี ห้าหก นะครับคันนี้ คันนี้รถเดิมๆนะครับ ก็ราคาก่อนปรับสภาพนะครับ คันนี้ล้อแน่นนะครับ ชุดแน่น ชุดโฟวินก็แน่นนะครับ ตัวนี้จะมีตัวต่อลูกหมากหลวมเล็กน้อยนะครับ จะเป็นตัวในนะครับ จะมี ตัวตัวนอกนี่ไม่หลวมนะครับ ทางนี้ ตัวนี้ก็มีเขาต่ออุปกรณ์มานะครับ มีออกเขาตัดออกไปนะครับ ฝั่งนี้ <coughs> อ่าฝั่งนี้ก็เป็นตัวต่อลูกหมากนะครับ ตัวต่อจะอยู่ข้างใน นิดนึงนะครับ เปลี่ยนก็หายครับ ลูกหมากล้อแน่นดีอยู่นะครับ ซีลล้อก็ไม่เห็นมีรอยหยดนะครับ ใต้ท้องแห้งดีนะครับ ดูบูท บูทใบมีดก็สึกเล็กน้อยนะครับ ไม่เยอะ นะครับ กระบอกอ่ากระบอกใบมีดมีซึมซึมอยู่นะครับ เครื่องแห้งดีนะครับ รถก็กึ่งไร่กึ่งนา อันนี้ ถอดเปลี่ยนคลัตช์มาแล้วนะครับ ตัดท้ายมาแล้ว ใต้ท้องแห้งดีนะครับ บูทคานก็หลวมบ้างนะครับ ยางหลังก็ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยางหน้าอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฐานดีนะครับ ฐาน สองสี่หก เอฟ เอฟ วี พัดนะครับ โครงดีใบก็ยังหนาอยู่นะครับ ใบเต็มทั้งหกใบนะครับ ใบหนาอยู่ โครงดี บูท บูทก็ไม่หลวมนะครับ หลวมเล็กน้อย นิดเดียวนะครับ ตัวนี้ แทบไม่หลวม อ่า คัดท้ายก็เต็มอยู่นะครับ โครงสร้างฐานดีเลยนะครับ ฐานสวย ชุดท้าย พวกลูกหมากพวกนี้ก็แน่นดีอยู่นะครับ ตัวในหลวมเล็กน้อยนะครับ พวกนี้ก็ไม่เยอะนะครับ หู อันนี้ติ่งหูยังไม่ขาดนะครับ สอง ฝั่งใช้งานไม่เยอะนะครับ พวกแขนหมากชุดท้ายนี่ คันนี้ก็จะ ลักษณะรถก็จะเป็นดันดิน มากกว่าไถนะครับ กระทะล้อดีนะครับ ไม่แตก สีเดิมนะครับ ก็มี สนิมบ้างนะครับ เล็กน้อย สีสันเดิมๆนะครับ ดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไม่มีผุนะครับ ลองพักเท้า รุ่นนี้ก็จะเป็นแปดเกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลังนะครับ เกียร์นี้จะเป็นเกียร์หลักอยู่สี่เกียร์นะครับ ด้านนี้จะเป็น slow high รวมกันก็จะเป็นแปดเกียร์นะครับ ตัวนี้ที่ยกหางนะครับ ตัวนี้เพลาปั่น พี ที โอ มี อ่าสองรอบนะครับ ข้างหลังช้าห้าร้อยสี่สิบข้างหน้าเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ ตัวนี้ control ใบมีด ตัวนี้ control หาง นี่คันเร่งมือนะครับ ตัวนี้จะเป็นด้านนี้จะเป็นเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับ จากเกียร์ใดเกียร์หนึ่งแล้วก็ใส่กระต่ายเต่า อันกระต่ายหรือเต่าก็ได้ครับ แต่ส่วนมากใช้งานก็จะเป็นกระต่ายนะครับ ฝั่งนี้ก็แห้งดีนะครับ ไม่มีรั่วซึมนะครับ ล้อแน่นโควินแน่นนะครับคันนี้ หลังคาที่มองเห็นไม่มีแตกนะครับ ชุดท้ายไม่มีแตกไม่มีราวนะครับเพื่อพวกแขนยก อาจจะมีซึมๆบ้างถ้าเอาไปใช้งาน ซึมเล็กน้อยนะครับรถพร้อมใช้ใช้งานได้ปกติ ขออนุญาตวางโทรศัพท์ก่อนนะ มาดูเครื่องเครื่องเดิมเครื่องยังไม่เคยแกะไม่เคยซ่อมนะครับ แบตเตอรี่ก็ ใช้ได้นะครับตัวนี้ก็จะมีเปลือกแตกกับไฟหน้าแตกนะครับ เปลือกตัวนี้นะครับกระจังหน้าหัวเหอหัวดีอยู่นะครับ อันนี้เครื่องก็ รถเลี่ยมเลี่ยมดีอยู่นะครับ อ่า ใช้งานพันห้าแต่ว่าไม่ขาด สภาพก็ สภาพนี้ก็คือว่าใช้งานไม่เยอะแล้วครับ เดี๋ยวไปดู ชานใบมีด ชานใบมีดก็ไม่ถือว่าหลวมนะครับเขาก็หลวมไม่เยอะแค่นี้ใช้งานได้เลยนะครับ ไม่เออเจ้าของก็ดูแลรักษาอยู่ ระบบไฮดรอลิกปกติ ขึ้นลงเร็วนะครับ หางก็ขึ้นลงเร็วนะครับ หางปกติเลย สีสันเดิมๆ ตัวนี้เจ้าของถอดน่าจะเป็นอ่าเขาประกอบชุดไอ ชุดยก ชุดยกของกับประกอบกับใบดันนะครับแล้วก็ถอดแล้วก็ไม่ได้ใส่น็อตคืนมานะครับ หายสองตัว ฝั่งนี้หายสองตัวนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็ ฝั่งนี้ก็หายสองตัวนะครับ น็อตอาจจะเป็นน็อตยาวคนละเบอร์ก็เลยไม่ได้ใส่ประกอบมานะครับ หางไม่กระตุกนะครับนี่หมดทางแล้ว ตัวนี้จะยกสูงยกไม่สูงก็ปรับอยู่ที่แขนกลางนะครับแต่เวลาไถเจ้าของเขาไถมาปรับแต่งมันก็จะเป็นองศานี้ น่าจะพอดีไถเขาอะนะครับ ก็เลยเขาก็เลยใส่มาประมาณนี้นะครับถ้าใครอยากได้สูงปรับขึ้นอยู่กับแขนกลางหมุนเข้าก็จะขึ้นสูงนะครับ รถก็ไม่มีผุนะครับเดิมๆแห้งๆสวยๆสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่งดูรถทดลองขับที่ร้านนะครับเดี๋ยว จะไปลองถ่ายให้ดูนะครับเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ชิ้นที่สามก่อนนะครับ อ่า โรตารี่จะเป็นรุ่น อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสอง เอฟ นะครับโครงดี ตาช้างนะครับ โครงสร้างดีสกีมี สวยเลยนะครับ มายอยมีครบ ฟันก็เหลือน้อยอ่าเปลี่ยนฟันอย่างเดียวนะครับโครงสร้างดี ไม่รั่วไม่ซึมที่ดูนะครับอันนี้มันเป็นหยดจากน้ำมันเติม นะครับ แต่ว่าขายไอ้ตัวนี้บวกไปตามสภาพ อ่าตัวนี้ ใหม่ๆก็หกหมื่นกว่านะครับตัวนี้รวมไปเลยนะครับทั้งทั้งรถทั้งใบผานใบดันแล้วก็โรตารี่
ระบบไฮดรอลิกนะคะ หน้าหลังค่ะ ปกตินะคะ ค่ะเดิน หลบฝุ่นก่อนนะคะ อันนี้จะทดลองเกียร์นะคะ อันนี้เกียร์หนึ่งค่ะ อันนี้สอง อันนี้เกียร์สาม อันนี้เกียร์สี่นะคะ อันนี้ slow อันนี้จะลอง slow ให้ดูนะคะ พี ที โอ นะคะ
มาน้ำปกตินะครับ การเดินเครื่องนี้มีไอไฟนะครับ ถ้าสีเครื่องไม่เคยแกะนะครับ
แต่ติดนะคะ ไฟอะไร ไฟหน้า
ไฟหน้าติด ไฟเลี้ยวไม่ทันติด
ค่ะ ไฟหน้าติดนะคะ มี มีแตกฝั่งหนึ่งค่ะ มีแตกฝั่งหนึ่งนะคะ ส่วนไฟเลี้ยว
ไฟท้ายติดครับไฟเลี้ยวไม่ติด
ไฟท้ายติดทั้งสองข้าง
จะหลอดไฟ ฝั่งนี้ติดฝั่งนู้นติด
เออ
แบบสอง ไฟท้าย
เดี๋ยวนะ อ่า ไฟท้ายจะติดแค่ฝั่งซ้ายนะคะ ฝั่งขวาไม่ติดค่ะ ไฟเลี้ยวก็ไม่ติดนะคะ ราคายังไงคะนี่
ราคาตรงนี้นะสามแสนไอ้สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันไอ้สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน
<laughs> ค่ะ คันนี้ก็ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ท่านไหนชอบสวยๆเดิมๆ ไม่เคยแกะอย่างเงี้ยค่ะ นานๆทีจะมีเข้ามานะคะกับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ค่ะ อุปกรณ์ อ่า ก็จะมีตัวรถใบดันผานพวน ดี เอช ยี่สิบสี่ หก เอฟ แล้วก็จะมีโรตารี่กี่เมตรนะป๊า
หนึ่งแปดสามไอ้หนึ่งแปดสองหนึ่งแปดสอง
หนึ่งแปดสามหนึ่งแปดสองเหรอ
พาไปดูแล้วพาไปดูตั้งแต่ต้นคลิป
ค่ะ จาน โรตารี่ดูตั้งแต่ต้นคลิปแล้วเนาะค่ะ จะเป็นสามชิ้นนะคะ ในราคานี้ค่ะ
ส่งฟรีสามร้อย
ฝาก ค่ะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ
ตามสภาพ
ส่งฟรี สามร้อย กม เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะคะ หากไม่ติดมีสำรอง ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ สาม หก ศูนย์ แปด ห้า สาม ค่ะ